ผมมองว่าโรงรถมันก็เหมือนชีวิตของคนคนหนึ่ง มันอยู่ในหัวจิตหัวใจของคนคนหนึ่งไปแล้ว การดีไซน์โรงรถให้มันตอบโจทย์ หรือหาคนหรือหาซัพพลายเออร์ที่เข้ามาตอบโจทย์กับความต้องการของตัวเองเนี่ยสำคัญที่สุด ติดตั้งไปแล้วเนี่ยมันไม่อยู่แค่วันสองวัน มันอยู่ทั้งชีวิตของเรา เหมือนโรงรถก็คือ need อย่างหนึ่ง ให้เขาสนอง need ของตัวเองให้ได้แค่นั้นก็พอ
สวัสดีครับ ผมมิตรสุรมิตรกับ Garage Story นะครับ จะเห็นว่าสำหรับคนที่ใช้ตัวรถแล้วก็มีการออกแบบดีไซน์ชุด garage เนี่ยมีหลายบ้านนะครับที่เป็นชุดลิฟต์หรือว่ากำลังจะตัดสินใจเลือกใช้ตัวลิฟต์ของที่เนี่ยครับเป็น garage ที่มีการติดตั้งลิฟต์มาระยะเวลาหนึ่งแล้วประมาณเกือบเกือบสามปี จริงๆแล้วคนจะตัดสินใจเลือกซื้อหรือว่าใช้ลิฟต์กับตัวบ้าน จะต้องตัดสินใจเลือกแบบไหนบ้างนะครับ มีขั้นตอนวิธีการแล้วก็การที่ติดตั้งไปแล้ว มันจะต้องมีการตรวจเช็คแบบไหน วันนี้เนี่ยพอดีเลยครับทาง Mercury Automotive หลังจากติดตั้งมาแล้วเกือบ สาม ปี แล้วก็จริงๆจะมีรอบในการ service เดี๋ยวเรามาคุยกันครับ อันนี้พี่ไพศาลจากทาง Mercury Automotive
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผม
ผมไพศาลนะครับ
ครับ
ครับ
พี่ไพศาลครับ อย่างตัวลิฟต์ที่ติดตั้งที่เนี่ย
ครับ
เป็นชุดลิฟต์แบบที่ดีไซน์เรียกว่าทาง Mercury ดีไซน์พร้อมกันกับทางสถาปนิกใช่ไหมครับ
ครับครับ ครับถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
เสร็จแล้วก็เอาตัวลิฟต์มาติดตั้งโดยใช้ตัวเซตของตัวชุดอุปกรณ์รูปแบบไหนครับ
อ่าตัวนี้จะเป็นแบบระบบของตัวมอเตอร์นะครับ เป็นมอเตอร์เบรกอะครับ ก็ส่งกำลังถ่ายทอดสู่ตัวโซ่ แล้วก็ใช้โซ่เป็นตัวยกอะนะฮะ
อืม อือฮึ
ครับผม ซึ่งมีความปลอดภัยแล้วก็การ maintenance ที่ว่าค่อนข้างที่จะไม่จุกจิกและไม่ยุ่งยาก
อ่าฮะ
นะฮะ ครับผม
ก็จริงๆเหมือนกับว่าเป็นลิฟต์แบบที่ไม่ต้องมีเสาทางด้านล่าง
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ก็คือเราสามารถใช้ตัวโครงสร้างของตัวอาคารนะฮะก็คือคำนวณโหลดของตัวโครงสร้างไว้แล้วก็เอาคานมาฝังไว้กับตัวเสาของตัวอาคารได้เลยครับ
ครับ ครับ อ่า
ครับผม
งั้นทั้งทั้งหมดปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดเข้ามาปุ๊บก็เหมือนกับเป็นที่จอดรถชั้นเดียวนะ
มุมมองในอีกมุมมุมมองหนึ่งคืออาจจะมองว่ารถขึ้นไปอยู่บนนั้นได้ยังไง
ครับครับ
มันจะสร้างความความประหลาดใจให้กับคนที่เขาเข้ามาเยี่ยมชมอะครับผม
พอคนที่ใช้ตัว garage ที่เป็นโครงสร้างแบบลิฟต์จริงๆแล้วพอเป็นแบบนี้เนี่ยมันลิฟต์ผมเห็นมีทั้งมีเสาทางด้านล่าง
ครับ
มีแบบที่เป็นสลิง
ครับ
กับแบบที่เป็นโซ่อันนี้เป็นแบบโซ่ความแตกต่างแต่ละแบบคือ
ครับ ครับ ก็จริงๆการใช้งานจะใกล้เคียงกันนะครับ ใกล้เคียงกันเพียงแต่ว่า การดีไซน์ของตัวรูปแบบลิฟต์เนี่ยมันอยู่ที่ความต้องการของทางเจ้าของเป็นหลักว่าเจ้าของเขาต้องการให้ลิฟต์ออกมาในรูปแบบไหน
ครับ อืมอืมอืม
ส่วนความแตกต่างของตัวระบบของตัวสลิงกับโซ่เนี่ยก็คือการทำงานเหมือนกันนะฮะแต่เพียงแต่ว่าระบบสลิงเนี่ยอายุการใช้งานก็จะน้อยกว่า
อ๋อ
สั้นกว่าแล้วก็โอกาสที่จะแกว่งตัวของตัวระบบมันมีสูงเพราะมันให้ตัวมากกว่าตัวโซ่
ครับ ครับครับ
ส่วนโซ่คืออายุการใช้งานก็ถ้ามีการดูแลรักษาดีไม่เป็นสนิมอายุการใช้งานก็อยู่สิบปียี่สิบปีได้สบายๆใช่ครับ
อ๋อสสลิงต้องบอกว่ามันพอเป็นสลิงก็เหมือนกับสลิงที่เราเห็นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับถูกต้องครับ
ลวดสลิงมาปุ๊บแล้วมันต้องพับมีตัวยูเอาตัวสลักน็อตไปยึดอยู่แบบนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
มันมีโอกาสที่มันจะยืดหลุดต้องปรับตั้ง
อ่ามีครับผมจริงๆอะสลิงอะควรเปลี่ยนทุกๆระยะเวลาอ่าอย่างมากผมว่าน่าอยู่ประมาณสักหกปีถึงเจ็ดปีไม่เกิน
อ่าฮะ
นะฮะแต่ถ้าเพจเจ็บประมาณสักห้าปีเพราะว่าสลิงอะต่อให้มันไม่เป็นขุยก็ตามมันมีโอกาสยืดของตัวสลิงสลิงอาจจะขาดในก็ได้เพราะเราไม่เห็นแล้วก็
ครับ ครับ อืมอืมอืม
ในส่วนของการติดตั้งเนี่ยก็คือตัวน็อตสลิงตัวเล็กตัวตัวส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่มีการใช้ปักแจ
ครับ
torque ในการอัด
ครับ ครับ
คือจะไม่มีแต่ตัวแรงค่า torque อยู่แล้วแล้วทีเนี้ยแรง torque ที่เราอัดไปเนี่ยบางทีเราไม่รู้ว่ามันแน่นหรือไม่แน่นเพราะว่าสสลิงอ่ะมันสามารถโดนบีบตัว
อืมอืมอืม ครับ
โดนบีบตัวได้มันไม่ได้เป็นของแข็งนะฮะเพราะนั้นพอบีบตัวปุ๊บเนี่ยถ้าเราขันแน่นไปปุ๊บอาจจะทำให้ตัวสลิงอ่ะอ่าอาจจะเกิดรอยพับพับจนแบบอาจจะเกิดความเสียหายกับตัวสลิงได้ครับ
ครับ อืมอืม เมื่อกี้นี้ผมเห็นพี่ไพศาลไปอยู่ตรงตู้ control ข้างใน
ครับ
จริงๆแล้วอ่าอย่างรอบที่ทาง Mercury เข้ามาตรวจเช็คให้เนี่ยตอนนี้ก็คือจะมีแบบทุกสามเดือนทุกหกเดือนโดยประมาณ
ครับ
ปกติแล้วเข้ามาหนึ่งครั้งทำอะไรบ้างครับ
ก็หนึ่งครั้งก็เราจะไล่ตั้งแต่หนึ่งนะฮะก็คือตรวจเช็คระบบไฟฟ้าก่อนอุปกรณ์ไฟฟ้าก่อนว่าทุกอย่างอ่ะมันอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานหรือไม่ไฟที่เข้ามาจ่ายคือไฟ
ครับ
main ที่เข้ามาจ่ายกับตัวระบบเนี่ย
อือฮึอือ
อ่าครบ loop หรือเปล่าครบเฟสหรือเปล่ากำลังเพียงพอต่อการใช้งานของตัวระบบไหม
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ดูพวกอ่าอุปกรณ์ตัว safety load overload ต่างๆว่ามันยังใช้งานได้ดีอยู่หรือเปล่านะฮะแล้วก็เรื่องของตัว
ครับ
พี แอล ซี เพราะว่าตัวระบบนี้จะใช้ตัว พี แอล ซี ก็คือตัวโปรแกรมในการควบคุมคำสั่งอยู่แล้วต้องดูว่า
ครับ
พี แอล ซี ยังสั่งงานตามปกติอยู่หรือไม่ครับผมครับ
อ่า โหลดตัว safety load อันนี้หมายความว่าเวลาที่เราเป็นไฟฟ้าที่อยู่กับบ้าน
ครับ
หนึ่งเฟสหรือว่าสามเฟสก็แล้วแต่มันมีโอกาสนะ
ครับ ครับ
ที่ฝนตกไฟ ดับหรือว่าไฟตก
ครับ ครับ
แบบนี้มันจะมีผลกระทบไหมฮะพอมันเป็นชุดอุปกรณ์ที่มีโปรแกรมควบคุมอะไรอย่างเงี้ย
ในเรื่องของตัวไฟตกเนี่ยพวกนี้มันจะไม่มีผลกระทบต่อตัวโปรแกรมอยู่แล้วเพราะว่าโปรแกรมของทางผมเนี่ยคิดค้นมาโดยเฉพาะแล้วก็จะไม่ต้องใช้ไฟในการเลี้ยง
ครับ อืม
memory ตลอดคือต่อให้ไฟตกไฟดับเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงก็ไม่มีผลต่อโปรแกรมอยู่แล้วฮะไฟตกไฟกระชากทุกทุกอย่างมันมีโอกาสที่จะเสียหายอยู่แล้วคือในกรณีที่ที่ว่าเราไม่มีการ
ครับ ครับ
protect เราไม่มีตัวระบบป้องกันอย่างของทาง
ครับ
Mercury เองเนี่ยก็จะมีตัวระบบ safety ตัวระบบเฟสอยู่แล้ว ก็คือจะมีตัว
ครับ
phase controller ในการป้องกันในกรณีที่ว่าไฟฟ้ามาไม่พอ ตัวนี้จะเป็นตัวเช็คว่าไฟสามเฟสเนี่ย three phase เนี่ยมันมาครบทุกเส้นไหม หรือเส้นไหนกำลังตกหรือกำลังเกินอย่างเงี้ยต่างๆ
อืม
มันจะเป็นตัวควบคุมให้มัน balance อยู่ตลอด ถ้าเกิดในกรณีที่ว่าไฟมาไม่ครบ loop ไม่ครบเฟสเนี่ยก็คือระบบจะตัดการทำงานเลย และจะมีการฟ้อง
อ๋อ
error ระบบจะแจ้งโชว์ที่หน้าปัดหมดเลยว่ามันฟ้องที่ค่าอะไร แล้วเราสามารถที่จะตรวจเช็คตามค่านั้นๆได้เลย
ครับ ครับแสดงว่าไฟตกกำลังใช้งานอยู่
ครับ
ถ้าเกิดไม่มีไอ้เจ้าชุดคุมแบบนี้เนี่ย
ครับ
ไฟมันก็จะไปตกโหลดที่มอเตอร์แล้วมอเตอร์ก็คือเสียหายได้เลย
ใช่ครับถูกต้องครับถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
อ่าแต่ว่าอันนี้คุมแล้วมันก็จะสั่งให้หยุด
ถูกต้องครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
แล้วก็จะบอกว่าหยุดเพราะอะไรบนชุดหน้าจอให้ด้วย
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
โอ โอเค นอกจากพอระบบไฟฟ้าแล้วชิ้นส่วนกลไกล่ะครับพอมันแขวนอยู่แบบนี้
ครับ ครับ
การทำงานของชุดมอเตอร์มันจะมีเฟืองมีโซ่
ครับ
มีตัวปรับตั้งต่างๆจะต้องเซตอะไรบ้างครับ
ครับ การเซตเนี่ยก็ต้องเซตที่ตัวโซ่อย่างเดียวเลยคือ balance สี่จุดต้องได้
อืมอืมอืม อืมอืม
ถ้าการ balance สี่จุดตรงนี้ไม่ได้ปุ๊บเนี่ยโอกาสที่เวลาขึ้นลงแล้วปุ๊บเนี่ยการบิดตัวของตัวฐานมัน
ครับ
มันค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วโอกาสที่มันจะแกว่ง
อืม อืม
เวลาขึ้นลงนะทำให้รถเสียหายหรืออุปกรณ์เสียหายค่อนข้างได้สูง ส่วนใหญ่แล้วนะมันจะมีตัวระบบประมาณ สาม ส่วน
ครับ
ส่วนแรกคือตัวมอเตอร์ มอเตอร์เนี่ยจะมาคู่กับตัวเบรก การหยุดนิ่งทุกอย่างการรับ load เวลาที่มันจอดสนิทแล้วเนี่ยเฟืองล็อกทุกอย่างมันเกิดจากตัวเบรกหมด คือมันจะมีตัวหน้าคลัตช์เบรกอยู่
ครับ
ถึง สาม ชั้น ตัวหน้าคลัตช์ตัวนี้มันจะจับไว้ตลอดยกเว้นกรณีที่ว่ามอเตอร์ทำงานเสร็จปุ๊บเนี่ยกระแสไฟจากตัวมอเตอร์ไปจ่ายครับตัวจานคลัตช์ให้ปลดออกจากกัน
ครับ ครับ
แล้วมอเตอร์ถึงจะหมุน พอถึงได้จุดได้ตำแหน่งที่เราต้องการเสร็จปุ๊บเนี่ยระบบไฟจะตัดแล้วจานคลัตช์จะกลับมา
อ๋อแสดงว่าปกติทุกครั้งเวลาที่จะทำงานเนี่ย
อ่า จับกันอีกที
ระบบจะสั่งบอกว่าให้ชุดเบรกของมอเตอร์ปลดการทำงาน
ถูกต้องครับ
ให้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้
ถูกต้องครับ
แต่พอเขาขึ้นไปสุดปุ๊บเนี่ยไอชุดเบรกเนี่ยปุ๊บก็จะเบรกเอาไว้
ถูกต้องครับ
อารมณ์เหมือนมอเตอร์เบรกของลิฟต์โดยสารใหญ่ๆที่มันรับน้ำหนักหลายๆตันอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
อ๋อแบบเดียวกันเลย
ถูกต้องครับ
เนี่ยผมก็แบบพอใช้งานมาหลายๆปีกังวลนะข้างบนเนี่ยรถ ก็น้ำหนัก
ครับ
รวมกันแล้วกับชุดโครงสร้างนี่น่าจะแบบมีสองตันกว่า
ครับ ครับ
เฮ้ยวันดีคืนดีไฟดับนี่มันจะร่วงลงมา
อ๋อ ไม่มีครับ ไม่มี คือมันจะมีสองส่วนที่เป็นตัว safety ถ้าถึงจุดจุดจุดตำแหน่งของตัวที่มันจอดแล้วเนี่ยคือหนึ่งตัวเบรกจะจะจะเป็นตัวทำงาน
ครับ ครับ
สองคือตัวตัว safety hook อะฮะ ตัวตะขอตัวนี้ฮะ ตะขอ safety สีเหลืองเนี่ยฮะ
อ๋อ
อาจจะเป็นตัวกันเวลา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 ถาดจะไหลลงมาหรือเบรกมันมีปัญหาเนี่ย มันจะค่อยๆไหลลงมาแล้วแตะตัวตัวตะขอแล้วรถจะไม่ลงอีก
ครับเป็นเป็นสองระบบ
นะ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ไฟฟ้ามีการทำงานล็อกที่ตัวชุดมอเตอร์
ครับ ครับถูกต้องครับ
แล้วก็ยังมีแบบ manual นะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
กับโครงสร้างอีกเซตหนึ่งล็อกเอาไว้ด้วย
ครับผมถูกต้องครับ
หลุดด้วยอะไรก็แล้วแต่ไอ้ตะขอทั้ง
มันต้องมีตัวใดตัวหนึ่งรับอยู่
ล็อกอยู่ด้วยอ๋ออ๋อเป็นอารมณ์เหมือนกับแบบไอ้ลิฟต์ยกรถที่
ครับผม ถูกต้องครับ
เราเห็นว่าพอเลื่อนเสร็จปุ๊บไปไปค้างไหนแล้วเขาก็จะล็อกเอาไว้
ใช่ครับถูกต้องครับ
อันนี้ก็ค้างรอล็อก
ใช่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 ครับถูกต้องครับเพราะระหว่างที่มันทำงานเนี่ยเราจะเห็นวิสัยการทำงานอยู่แล้ว
อ่า
เพราะฉะนั้น
ครับ
ระหว่างทางมันไม่จำเป็นที่ว่า
อือฮึอือฮึ
เราต้องมีตัวล็อกเพราะว่าด้วยแรงของตัวมอเตอร์ที่ปั่นตัวกำลังขึ้นไปเองเนี่ยมันเพียงพอหรือเกินเกินกว่าค่าโหลดของมันอยู่แล้วแหละแต่เพียงแต่ว่าเราห่วงในเรื่องของตัวเบรก
ครับ อ่าฮะ ครับ อืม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  ครับ
เบรกที่ว่าเวลาใช้ไปนานๆปุ๊บเนี่ยโอกาสเสื่อมมันมีสูง
ครับ
หน้า contact หน้าหน้าจานเบรกเนี่ยอาจจะมีเขม่าควันมีพวกอ่าฝุ่นต่างๆเข้าไปเกาะมันอาจจะทำให้เบรกจับไม่แน่นอย่างเงี้ยโอกาสที่มันจะไหลมีแต่ว่าน้อย
ครับ ครับ อ่าฮะ
เพราะนั้นก็เลยมีตัวชุดคิดตัวตะขอตะขอเกี่ยวล้อกับเพิ่มความ safety ไว้อีกชั้นหนึ่งนะฮะ
อ่า
แล้วก็หลายๆท่านเขาจะห่วงว่า อ่าลิฟต์เนี่ยเวลามันขึ้นไปถึงตำแหน่งแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะเลยจากจุดที่เราตั้งไว้ไหมทีนี้ของเราก็จะมีตัวระบบ
ครับ
safety สองชั้นก็คือตัว limit switch ตัดการทำงาน สองตัวด้วยกันเวลาขึ้นไปปุ๊บถ้าตัวแรกตัวใดตัวหนึ่งมีปัญหาตัวที่สองมันจะทำงานทันทีเพราะนั้นโอกาสที่ว่า
อ่า
จะเลยจากจุดตำแหน่งที่เราเซตไว้อะค่อนข้างจะเป็นไปได้น้อย
ครับ อืมอืม
นะฮะแล้วก็เซ็นเซอร์ต่างๆอย่างเซ็นเซอร์หน้าเสาอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็จะเป็นตัวกำหนดว่า sizing ของรถที่จะขึ้นไปข้างบนต้องมีไซส์ขนาดเท่าไหร่
ครับ
ความยาวถ้าเกิดความยาวเกินจากตัวเซ็นเซอร์ที่เราวางไว้เสร็จปุ๊บเนี่ย ค่า error มันจะฟ้องตลอด
อ่า
ว่า
อ่าอ่า
รถยาวเกินนะ
ครับ
ขึ้นไม่ได้นะ
อืมฮึ
ครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์ที่บอกตำแหน่งช่องนะฮะตำแหน่งช่องแต่ละช่องว่ายิงเข้าหาเลยว่าช่องไหนมีรถไม่มีรถ
ครับครับ
ถ้าเรามีรถปุ๊บเนี่ยช่องที่เราจะเรียกลงมาจากข้างบนเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะลงมาได้
อ่า
นะฮะเพราะนั้นเรามีการเรามีการคิดเผื่อแล้วก็ติดตั้งตัวเซ็นเซอร์ไว้ทุกจุดถ้าเกิดมีตัวใดตัวหนึ่งอุบัติเหตุปุ๊บเนี่ยตัวที่สองต้องทำงานสอดคล้องขึ้นมาทันที
ครับ อันแรกเห็น ก็คือเซตนี้ใช่ไหมครับซึ่งเป็นส่วนของการ
ครับ
control ควบคุมลิฟต์ว่าจะเรียกช่องไหนมา
ครับผมก็คืออันดับแรกก็คือการใช้งานหรือการ service แรกที่เราจะเข้ามาดูนะก็จะดูที่กล่องตัวนี้ก่อนกล่องตัวนี้เป็นกล่องที่เราใช้บ่อยที่สุดเป็นคำสั่งหลักที่เราใช้ควบคุมลิฟต์ทุกตัว
ครับ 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 ครับ
นะครับแล้วก็ค่า error ต่างๆมันจะฟ้องโชว์ที่ตัวกล่องตรงนี้หมด
ก็คือมีตัวเลขแล้วก็จะมีข้อความเหมือนกับกับ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับ
กับ default message เตือนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ครับถูกต้องครับตัวเลขตรงนี้ถ้าตามปกติมันจะขึ้นว่าศูนย์ไว้ตลอดแต่ถ้าเราเรียกช่องใดช่องหนึ่งหรือคันใดคันหนึ่งลงมามันจะขึ้นที่ตัวเลขของช่อง
ครับครับ ครับครับ
แต่ทีนี้ถ้าตัว default ค่า default ค่า error จะฟ้องที่ข้างล่างอย่างสมมติกรณีปกติเนี่ยค่า default มันยังไม่มี
ครับครับ
อย่างกรณีอย่างผมกดตัวปุ่ม emergency เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะฟ้องเลยว่า emergency stop
อ่า
อ่านั่นแหละก็คือจะรู้ว่าโอเคทำไมลิฟต์ใช้งานไม่ได้บางคนบอกเอ้ยปรับ
อ่าฮะ
auto แล้วปรับ manual แล้วใช้งานไม่ได้
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
นะฮะ ตัวที่เขาไม่เขาไม่ดูค่า default เลย
ครับครับ
อ่าเขาบอกว่าอ่าลิฟต์มีปัญหาหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าแต่จริงๆเราสังเกตจากตัวตัวนี้ได้หมดเลย
ปรากฏว่าแม่บ้านมาปัดฝุ่นแล้วก็กดปุ่มไว้ให้
ใช่ครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
ไม่ต้องไปไหนเลยวันนั้น
ถูกต้องครับถูกต้องครับเจอบ่อยครับเหตุการณ์นี้เจอบ่อยเจอบ่อยแล้วก็บางคนพอกดเข้าไปปุ๊บไม่รู้ว่าจะเอาออกยังไงจริงๆมันมีเทคนิคตัว
อ่าฮะอ่าฮะ
emergency stop น่ะมันเป็นมาตรฐานสากลทั่วโลก
ครับ
เพื่อที่ให้ง่ายต่อการควบคุมคือกรณีที่มันมีเหตุฉุกเฉินเนี่ยก็คือตบ
อ่าฮะอ่าฮะ
พอตบปุ๊บมันจะเข้าไปเลย
ครับ
แต่ทีนี้เวลาปลดก็คือต้องบิดออกบิดขวาออกมันก็จะดีดออกมาทีนี้หลายๆคนเวลาเวลาเวลาไปโดนตัว
อ่า
emergency โดยไม่ได้ตั้งใจ
ครับ
นะฮะเผลอไปโดนทีนี้ก็จะไม่รู้ว่าระบบลิฟต์ทำงานยังไงล่ะ
อืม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 
ผมเคยเจอเหตุการณ์ที่ว่าผมต้องขับรถอยู่ประมาณสองชั่วโมง
ครับ
เพื่อที่ไปเปิดล็อกแค่ emergency ตัวเดียว <laughs> นี่มันเป็นเรื่องน่าขำมากเพราะว่าส่วนใหญ่หลายๆที่เนี่ยคือเขาไม่มีช่างอาคาร
มาบิดกลึก อ่าฮะ
บางทีเราโทรสื่อสารปุ๊บเนี่ยเขาก็จะไม่เข้าใจว่าอะไรคืออะไร
เขาไม่เข้าใจอ่าพอติดระบบครบทาง Mercury เองจริงๆก็จะมีเหมือนกับหน้าจอ on board แหละ
ใช่ครับถูกต้องครับ
เพื่อเพื่อที่จะบอกข้อมูล
ถูกต้องครับ
สถานะหรือว่าปัญหาที่เกิดขึ้นว่าทำไมทำไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับเพราะว่าเราจะตัดปัญหาในเรื่องของว่าเราต้องไปไล่เช็คทีละจุดทีละจุดไปอย่างน้อยเรามีตัวโปรแกรมที่เราคิดค้นมาสถานะปกติไม่ปกติอยู่ที่หน้าจอหมดเลยเพื่อง่ายต่อการดูแลรักษา
อ่า อ่าฮะ จริงๆก็กลับมาตรงนี้สำหรับผู้ที่ใช้ลิฟต์นะครับแล้วก็แยกอยู่ในเป็น home garage
ครับ
แบบสไตล์แบบของผมเนี่ยส่วนใหญ่เขาบอกเฮ้ยไม่เห็นจะต้องแบบวุ่นวายหรือมี set control อะไรอย่างนี้เลยก็แค่กดขึ้นกดลงแยกเป็นตัวตัว
Up down ใช่ครับ
แบบนั้นมันก็ได้เนี่ยครับ
ได้ครับแต่ว่าในเรื่องของการใช้งานแบบนั้นนะมันอาจจะง่ายแต่ว่าอาอาจจะยากในการสันนิษฐานหรือตรวจเช็คว่าที่ไหนมีปัญหาหรือในกรณีที่ว่า ลิฟต์เนี่ยทำงานเนี่ยระบบ automation มันค่อนข้างที่จะ
ครับ
มีขีดจำกัด
อ๋อใช่
บางทีความ safety มันไม่ได้เพราะว่าระบบมันไปไม่ถึงไงฮะรถที่จอดอยู่ข้างบนอาจจะเป็นลูกรักของทุกคนก็ได้นะฮะเพราะนั้นผมแนะนำว่ายังไงความ
ครับครับ ครับ <laughs>
safety มันสำคัญที่สุด
เพราะฉะนั้นระบบนี้ข้อดีก็คือตัวของเขาเองเนี่ยถูกตั้งแล้วก็สามารถที่จะควบคุมในทุกช่องจอดเนี่ยแบบเป็น automation
ครับใช่ครับ
อันที่สองมีการวางตำแหน่งของชุดเซ็นเซอร์เพื่อเช็คว่ามีรถ อยู่ทางด้านล่างไหม
ใช่ครับถูกต้องครับ
ทุกครั้งที่รถเข้าหรือว่าออกจะมีการตรวจเช็คตัวรถให้ว่าเข้าแล้วเกินช่องไหม
ครับ ครับถูกต้องครับ
การขึ้นลงของตัวรถที่อยู่ในช่องลิฟต์นั้นขึ้นลงปลอดภัยหรือว่ามีอะไรมาขวางไหมตัวระบบสามารถเตือนด้วยเสียงได้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับถูกต้องครับ
ถ้าเกิดผมบิดไปที่
ใช่ครับ
automatic อ่า
ออโต้ครับ นะ
อ่า นี่คือกำลังจะใช้งาน
ครับ
เราอยู่ในบ้าน
ครับ
กำลังสั่งให้ระบบเคลื่อนที่อัตโนมัติ
ครับ
เกิดมีสมาชิกในครอบครัว
ครับอาจอาจจะเป็นน้องหมาก็ได้ครับวิ่งตัดครับ
นะครับ <laughs> ครับ
นะครับก็พอวิ่งตัดปุ๊บระบบจะตัดการทำงานเลยเพราะว่าจะมีค่า
หยุด
default อยู่แล้วมันจะหยุดโดยอัตโนมัติ
ตอนที่ Mercury มาก็จะมีการมาตรวจเช็ค
ใช่ครับตรวจเช็ค
พวกเซ็นเซอร์การทำงาน
ก็ดูว่าความชื้นเซ็นเซอร์ทำงานปกติไหมฝุ่นจับเยอะไหมหรือพวกหยากไย่เยอะไหมเพราะพวกนี้เป็นอุปสรรคในการทำให้ตัวเซ็นเซอร์ตรวจหากันไม่เจอเพราะนั้นต้องระวังไว้
ครับ พอเขาไป ขวางต้องบอกว่ามันมันเป็นเหมือนอินฟราเรดเหมือนเหมือน photosensor อย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับถูกต้องครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
ใยแมงมุมนี่ก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้
ใช่ครับถูกต้องครับ
ลิฟต์กับรถทั้งเซตที่เราตั้งใจเอาออกไปใช้ไม่สามารถเคลื่อนได้
ใช่ครับถูกต้องครับ
ใยแมงมุม
บางทีเขาเรียกว่าเป็นเส้นผมบนภูเขาแต่วันนี้เจอแมงมุมละ
<laughs> ตรงจุดนี้ปกติเลยคือผมไม่ยุ่งเลยครับ
ครับ
<laughs> ผมผม
ก็ไม่สมควรที่จะยุ่งอยู่แล้วตรงนี้นะก็ให้ช่าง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 ทีมงานของบริษัทเข้ามาดูแลและเป็นคนตรวจเช็คเองจะดีกว่านะฮะเพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัว
ครับ อ่า
main หลักที่จะควบคุมระบบไฟหรือระบบการทำงานของตัวตัวระบบลิฟต์ทั้งหมด
ครับ
แม้กระทั่ง circuit breaker คุมตัวหลักอ่า magnetic คุมมอเตอร์อ่าหรือเป็นพวก overload นะฮะ พี แอล ซี ที่เป็นระบบโปรแกรมคำสั่งก็จะอยู่ในนี้หมดเลยนะฮะ
เนี่ยดูสภาพดิครับเปิดมาผมว่าเฮ้ยโอ้โห
ครับผมอย่างตัวอย่าง
โดนอะไรบ้างได้เนี่ย
ครับ
หรือโอ้โหสายไฟเต็มไปหมด
ครับสายไฟพวกนี้คือทางผมส่วนใหญ่แล้วจะทิ้งไว้เผื่อนิดนึงเผื่อการเป็นเน้นๆว่ามีการสายไฟมีการผูกขาดนะฮะอาจจะมีการตัดต่อจะมีการดึงกลับไปใช้ใหม่โดยที่เราไม่ต้องไปตัดต่อสายไฟใหม่
ครับ อ่า
นะครับโดยอันดับแรกที่เรามาก็คือว่าเราจะมาตรวจเช็คตัวนี้ก่อน main breaker ค่ากลางของบ้านเราจะอยู่ที่โดยปกติ three phase จะอยู่ที่สามร้อยแปดสิบโวลต์
ครับครับ
แต่ส่วนใหญ่ค่ากลางบ้านเราจะอยู่ที่สี่ร้อยโวลต์
เกินนิดหน่อย
เกินนิดหน่อยครับไม่ใช่นิดหน่อยครับเยอะเลยครับ
อ๋ออ๋อใช่ใช่
สองยี่สิบโวลต์นี่คือเยอะเลยเพราะนั้นนะคือค่าอุปกรณ์ทุกอย่างอย่างพวกอ่าอ่าเบรกเกอร์
อ่าฮะ
magnetic overload ทุกอย่างที่เราคำนวณมาหรือมาติดตั้งหรือสายไฟที่เรามาติดตั้งเองเนี่ยเราต้องคำนวณเผื่อไว้ที่สี่ที่สี่ร้อยโวลต์
อืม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 
เพราะโดยส่วนใหญ่อุปกรณ์เนี่ยเขาจะเข้าใจว่า three phase คือสามร้อยแปดสิบ
ครับ
เขาจะตีค่ากลางแค่สามร้อยเก้าสิบเพราะนั้นโอกาสที่ตัวอุปกรณ์ไฟฟ้าควบคุมแต่ละตัวจะเกิดความเสียหายได้ได้ค่อนข้างที่จะง่ายและอายุการใช้งานก็จะสั้นลง
อืมอืมอืม อ่า แสดงว่าที่สมมุติว่าเราบอกว่าบ้านเราสามเฟสปุ๊บ
ครับ
จะเป็นไฟสามร้อยแปดสิบอุปกรณ์ที่เราจะใช้จะสามร้อยแปดสิบเผื่อสามร้อยเก้าสิบแบบนี้ไม่ได้
ครับ ไม่ได้ครับต้องต้องมีการวัดโดย ช่างหรือเอามิเตอร์มาตรวจวัดก่อนว่าค่าไฟบ้านเราอยู่ที่เท่าไหร่
ครับครับ
หรือถ้าในอีกกรณีหนึ่งถ้าเราไม่มั่นใจนะครับว่ามันอยู่ที่เท่าไหร่เราควรที่จะติดตั้งตัว
อ่าฮะ
phase balance แยกอีกต่างหากเพื่อที่ว่าต่อให้อะไรเข้ามาปุ๊บเขาจะ balance phase ออกไปให้มันอยู่ที่สามร้อยแปดสิบโวลต์หมดเลย
คุมซักก่อนที่จะไปเข้าอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือว่าสวิตช์
ใช่ครับถูกต้องครับต่อให้มาสี่ร้อยหรือสามร้อยเจ็ดสิบ drop ไปนิดนึง
ครับ
จะเขาจะเป็นตัว balance ให้ตัวกระแสไฟฟ้าเนี่ยให้มันนิ่งออกไปที่สามร้อยแปดสิบ
ครับ
จะไม่มีการโดดขึ้นโดดลงเพราะนั้นอุปกรณ์ไฟฟ้าก็จะใช้งานได้ยาวขึ้น
อ่า ครับ
save อายุการใช้งานของมันออกไป
อืมอืม
นะแต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่มีกันนะฮะจะไม่มีกัน
อ่า อ่าฮะก็แล้วก็จุดที่เดี๋ยวในวันนี้รู้สึกว่าที่ทีมช่างของพี่ไพศาลมา inspect แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการปรับตั้งก็คือส่วนที่เป็น อ่าเหมือนกับเป็น solenoid ที่เป็นกลไกในการล็อก
ใช่ครับถูกต้องครับ
ใช่ไหมครับ
ครับเป็นตัว solenoid แม่เหล็กเราต้องดูว่าเวลาใช้งานไปปุ๊บเนี่ยอาจจะมีน็อตคลายตัวหรือตำแหน่งของตัวตะขอเนี่ย
ครับ
ผิดเพี้ยนไปจากเดิมหรือโซ่ที่มันมีการยืดหย่อนมันอาจจะมีการเพี้ยนไปจนทำให้ตำแหน่งของตัวตะขอนั้นบิดเบี้ยวไปก็จะมีการปรับตั้งตัวโซ่แล้วก็ปรับตั้งตัว
อ่า ครับ
solenoid ให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน
ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะขอตามดู ส่วนของช่าง service ของพี่ไพศาลในแต่ละจุดของการทำงานในวันนี้ครับ
ได้ครับ ได้ครับยินดีครับขอบคุณครับ
ตอนนี้ก็สำหรับงาน service ในรอบนี้นะครับก็จะมีการปรับตั้งระยะของโซ่นี่พอปรับตั้งพอดีปุ๊บเนี่ยก็จะได้ระยะแนวตึงพอดีเลยนะครับส่วนอีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของตัวชุด Solenoid Safety ครับที่เป็นตะขอล็อกเวลาที่รถแล้วก็ชุดลิฟต์เนี่ยเข้าไปจอดประจำตำแหน่งแล้วเนี่ยมีมุมเอียงเยื้องขยับมานิดนึงก็ใช้วิธีการลองชิมปรับมาตอนนี้ได้ตำแหน่ง center แล้วครับเดี๋ยวจบแล้วก็จะเป็นการเช็คในทุกช่องจอดเลยครับ แล้วทำไมเราต้องปรับตั้งนี่เลยครับเป็นเพราะว่าชุดลิฟต์อันนี้นะครับออกแบบดีไซน์มาให้มีมุมความกว้างเป็นพิเศษเรียกว่าเป็นตัดไซส์เผื่อรถที่เป็นฐานล้อขนาดใหญ่นะครับเสร็จแล้วมุมที่ตัวตำแหน่งของชุดดึงถ้ามีมุมเฉียงหรือว่าลาดเปลี่ยนไปเนี่ยเส้นนี้ครับเส้นทางด้านหน้ากาลาดที่มีระยะมุมลาดของตัวรถขึ้นเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปด้วยคราวนี้มันอาจจะมาติดชิดบานประตูของ หน้ากาลาดได้อันนี้ก็เลยจะต้องมีการตรวจเช็คปรับตั้งอยู่นะครับแบบต่อเนื่องซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้คือปกติมาเช็คมีครั้งเนี้ยครับครบสามปีแล้ว ถึงจะได้มีการปรับตั้งกัน เอาละครับพี่ไพศาลครับ
ครับ
สำหรับงานที่มาตรวจเช็คแล้วก็ service ในวันนี้หลังผ่านอายุการใช้งานมาผมว่าประมาณสักสามปีได้นะ
ครับ ครับได้ครับ
พอผมได้ใช้ตัวชุดลิฟต์ของทาง Mercury เนี่ยแล้วพี่ไพศาลช่วยดูแลเนี่ยอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกนะ
ครับ ครับ
ผมรู้สึกว่าเฮ้ยตัดสินใจไม่ผิด
ครับ
เพราะว่าลิฟต์ของตัวรถจริงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนกับถ้าเกิดคนใช้บ้านหรือว่าอยู่ในโครงการที่มีลิฟต์นะ
ครับ ครับ
จะต้องมีการตรวจเช็คตลอดเวลา
ครับ ครับ
เรื่องความปลอดภัยและการใช้งานและจริงๆมันจะต้องเป็นหนึ่งในอุปกรณ์ความปลอดภัยด้วย
ครับ ใช่ครับ
ที่จะต้องมั่นใจได้สำหรับการใช้งานเหมือนกับเลือกคนที่จะเข้ามาดูแลครอบครัวเลยอะ
ใช่ครับ ครับครับถูกต้องครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณพี่มิตรมากนะฮะที่ให้คำชมอย่างดีเลย
เฮ้ยครับผม
จริง ๆ เรื่องของตัว product จริงๆ ผมว่าทุกที่น่าจะมีเอกลักษณ์ที่มันแตกต่างกัน
ครับ
สำคัญที่สุดคือบุคคลดีกว่า บริษัทหรือเจ้าของกิจการหรือคนขายหรือเซลล์ก็ตามคนที่มา service เราคนนี้เราต้องเลือกเขาให้ดี
อืม ครับ อ่าฮะ
เพราะว่าสินค้าทุกวันนี้ มันมีหลากหลายมาก ไปคุยกันแล้วปุ๊บเนี่ยรายละเอียด
ครับ
detail เนี่ยมันอาจจะไม่ตรงกับสิ่งที่เราต้องการ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะราคาเนี่ยมันอยู่กับว่าเราจะสบายใจจ่ายเท่าไหร่มากกว่า
อืมอืมอืม
เราซื้อความปลอดภัยให้กับรถและคนในครอบครัว
อันนี้เราไม่โจมตีเขานะ
ครับไม่โจมตีครับไม่โจมตี
เพราะจริงๆสำหรับคนที่เราจะติดตั้งตัวอุปกรณ์ในนี้ที่ผมพูดว่าเหมือนกับว่าจะต้องเลือกดีๆ แล้วก็เหมือนกับดูแลครอบครัวเหตุผลเพราะว่า มันคือพื้นที่กาลาดที่คนในบ้านต้องใช้งานเดินผ่านหรือว่าอุปกรณ์ในขณะที่เราใช้คนไม่รู้เดินเข้ามาต่างๆ
ใช่ครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
เหล่านี้เนี่ยมันจะต้องปลอดภัยเนาะ
ครับ ครับถูกต้องครับคือสองปัจจัยหลักที่ทำให้เราเลือกซื้อสินค้าที่มันมีคุณภาพให้มันคุ้มค่ากับเม็ดเราที่เราจ่ายไปก็คือหนึ่งเรื่องของความ
อืมอืม
safety
ครับ
ความ safety ตรงนี้ safety แม้กระทั่งตัวรถเองตัวทรัพย์สินเองกับคนในครอบครัว
ครับ ครับ
นะครับสองก็คือว่าในเรื่องของตัววัสดุที่เราจะใช้อุปกรณ์ที่เราจะใช้
อืมอืม อืมอืม
ต่างๆทุกอย่างต้องได้มาตรฐานหรือต้องมีคุณภาพ ในเรื่องความรับผิดชอบต่อทรัพย์สินบางทีมันอาจจะทดแทนกันได้นะฮะแต่ถ้าเกิดความเสียหายกับบุคคลเกิดขึ้น
ใช่ ครับ โอ้โห
นะฮะนี่คือเป็นสิ่งที่มันค่อนข้างที่จะหาอะไรทดแทนไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะฮะ
ก็ฝากสำหรับคนที่สนใจนะครับในการจัดการบริหารจัดพื้นที่กาลาดสำหรับโรงรถแล้วก็อยู่กับตัวบ้านต้องการเก็บสะสมตัวรถเพิ่มเติมหรือว่าจัดพื้นที่ให้มีระเบียบเพิ่มมากขึ้นแบบนี้เนี่ยการตัดสินใจเลือกซื้อในเรื่องของอุปกรณ์วัสดุมาตรฐานชุดเซ็นเซอร์ชุดควบคุมต่างๆเนี่ยสำคัญมาก วันนี้ขอขอบคุณพี่ไพศาลนะครับจากทาง
ครับ
Mercury Automotive นะครับที่
ครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
เข้ามาช่วยดูแลแล้วก็ตรวจเช็คระบบของตัวชุดลิฟต์ยกรถในกาลาดที่นี่ครับ